ก็จะมาอยู่ อี พี สามนะคะครับผมสรุปให้ฆาตกร สาบฆาตกรนะครับอ่ะ ตอนนี้มันก็แปลงร่างแล้วนะครับ ถ้าเกิดมันกินอันนี้หมดมันก็เลย ถูกฆาตกรมันก็จะแปลงร่างนะครับอ่ะ อืม เดี๋ยวผมตัดต่อตอนฆาตกร ฆาตกรแปลงร่างเลยนะครับอ่ะ ฆาตกรมาเร็ว ฆาตกร ฆาตกรมาแล้วครับ
จะไม่ทำอะไรเจ้าหรอก
นี่ฆาตกรเป็นเพื่อนกับผมแล้วนะครับ ฆาตกรผมถ่ายพี่เนมล่างร่างยักษ์ด้วยนะ โอเคนะ จิคอโอ๊ย โอ๊ย ฉันกำลังจะตาย